สวัสดีครับสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกคนเนาะมากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง ตำบักหุ่งตำเองแซ่บเองคือเก่ากับปิ้งปลาพ่อแม่พี่น้องนะ ปิ้งปลาแห้งเนาะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆมา
อันนี้คลิปเขาอันนี้
เมื่อนี้มี <laughs> มีหมูมากินน้ำคนหนึ่งมา มาเด้อครับเด้อ ติ๊บเขาเต็มติ๊บพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง มามามาจวดจวดน้ำกัน มาบ่เว้าไรยังห่างเนาะ
มามาครับมา
มาจวดน้ำกันเลยครับพี่น้อง
โอ้ปลาก็เป็นตะแซ่บปลา
ปิ้งปลาแห้งปลาแดดเดียวพ่อแม่พี่น้อง
แดดเดียว
ตำเองแซ่บเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา มาเลยครับเด้อฝากกดแชร์กด ไลค์กด ซับสไครบ์ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนด้วยนะครับเด้อ มาจวดจวดน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ต้องอาหาร อากาศก็ร้อนเมื่อไหร่วะ ปลาแห้งพ่อแม่พี่น้องนะ มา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 ตำหุ่งเผ็ดขนาดพุ่นนะ ใส่ไปประมาณสิบกว่าหน่วย
มื้อนี้ทำเองบ่ได้เซฟบ่ได้มามื้อนี้
เชฟบ่มามัน
<laughs>
อืม ผักบุ้ง มาแล้วครับเด้อกินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงก็แม่น กินอย่างไรคือว่าแซ่บตำหง อาหารบ้านเฮา ก็ฮ้อนครับ อ้าวอ้าว ผู้ใดยังบ่กินข้าวมาเด้อครับเด้อ แซ่บคัก อืม
พริกขี้หนูบ่เนี่ย
อืม
เอาพริก เอาพริกกัดดีป่ะ
อืม เผ็ดเผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บ
ใส่เบ็ดปลาคอบ่มันมานี่ใส่เบ็ดปลาคอบ่มัน
อืม ส่งตานอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ อืม
บ่เป็นกองไปทางพุ่นน่ะทางรถสิบล้อเด้อ
ลืมเอามากิน แป๊บหนึง
มามามาพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง โอ้คักคักเพิ่นตำคัก
แก่เฟสนำกันบ่แม่พี่น้อง ลืม <laughs> กินจนสิเบิด อ่ะเนี่ย มาตัว แก่เผ็ดแก่เผ็ด
นอนตื่นใหม่ๆมากินโอ้ สร้างตอนนอนเลย
อืม
รุ่นนี้ก็หลายอยู่ปะ มองสามเส้นพอดี
ตำเองแซ่บเอง มาได้ครับเด้อ ครับครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีมีเมนูใหม่อีก จะแก้วอยู่อาทิตย์หน้า
ครับครับครับ กินตำมันตำหงยำเที่ยงยำบ่ายพ่อแม่พี่น้อง
เซฟนี่รถติดบ่เซฟนี่
อืม
เซฟว่าสิเข้ามามื้อนี้
บ่มีรส
<laughs>
อาหารบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องฮ้อนครับ ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะสุขทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนนำหน่อยด้วยครับเด้อบ๊ายบาย